ทำอะไรวะก็
เปล่าตอนนี้กำลังจะไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ พวกเราก็วันนี้นะคะ พวกเรา มาเข้าค่ายอยู่รีสอร์ท ค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ดูแต่ละคน
สภาพ
อันนี้น้องแอมนะคะกำลังสวยอยู่เลยแต่งตัวคนสุดท้าย
สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยแล้ว
น้องพลอยแต่งตัวเสร็จแล้ว นี่น้องเมย์นะคะ กินหนมค่ะ
ไหนอะน่ะ
อันนี้น้องเมย์นะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องเดีย นอน
นอนตายนะคะ
ไม่ได้ทำอะไร ค่ะ เดี๋ยว อีกไม่กี่นาที เดี๋ยวพวกเราก็ จะกลับแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
กลับวังจุฑาทัพ
ค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ แม่โทรมาเมื่อคืน แม่หนูกินยาไหม